อีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าเรากินยาที่มันทำปฏิกิริยากันกับคาเฟอีนโดยตรงเลยอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นในกลุ่มของยาคลายวิตกกังวลอันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะหรือถ้าเกิดว่าอยากกินก็ลองไปใช้ในกลุ่มของ Decaf ซึ่งก็จะมีปริมาณคาเฟอีนที่น้อยมากนะคะถ้าแบบมันอดไม่ได้จริงๆอะนะค่ะวันนี้เราคุยกันในเรื่องของกาแฟนะจ๊ะกาแฟมันมีประโยชน์หลายอย่างแต่ว่าเวลากินแล้วแบบฉันใจสั่นฉันกินแบบไม่มีคาเฟอีนได้ไหมหรือเขาเรียกกาแฟ Decaf นะเอาวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของว่ากาแฟ Decaf มันดียังไงนะจ๊ะตัวคาเฟอีนเนี่ยมันทำให้อัตราการเต้นหัวใจเนี่ยนะมันเพิ่มขึ้นทีนี้พอหัวใจเต้นเร็วมันก็สูบฉีดเลือดแรงมันก็จะมีผลทำให้ในเรื่องของความดันสูงนะคะเพราะฉะนั้นก็คนที่มีภาวะความดันสูงก็จะไม่เหมาะหรือลดได้ก็ลดเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะจ๊ะเธอเพราะว่ามันจะไปยิ่งทำให้แบบซ้ำเติมโรคที่เป็นอยู่นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความดันสูงนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะยังมีเรื่องของแบบใจสั่นบางคนก็มือไม้สั่นหรือว่าคือก็นอนไม่หลับเพราะฉะนั้นใครที่นานๆดื่มกาแฟทีจะเห็นว่าเอ้ยมันก็สดชื่นดีแต่คนที่เขาดื่มทุกวันน่ะ สักพักเขาจะเพิ่มจากแก้วเล็กก็เป็นแก้วกลางแก้วกลางเป็นแก้วใหญ่แล้วก็เพิ่มเป็นวันละ2แก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นคำตอบนะเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เรากินกาแฟไปบ่อยๆแล้วเราแบบเฉยอะเมื่อก่อนสดชื่นเดี๋ยวนี้ไม่ยังง่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรากินบ่อยเกินเรากินเยอะเกินนะคะทีนี้ในการกินกาแฟสำหรับในกลุ่มพวกเราก็ยังเชียร์ให้กินเรื่องของตัวกาแฟดำอยู่นะไม่นมน้ำตาลนะตัว Decaf เนี่ยนะยังเป็นกาแฟอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราดึงคาเฟอีนออกมันไม่ได้ออกหมด 100% มันจะมีคาเฟอีนอยู่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นกาแฟปกติทั่วไปเนี่ยนะคาเฟอีนเขาก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 95% ขึ้นไปก็เยอะนะถือว่าสูงมากเลยแหละนี่แหละเป็นทำให้แบบว่าหลายๆคนที่กินกาแฟแบบเข้มมากหรือกาแฟหลายแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะแบบใจสั่นเพราะคาเฟอีนมันคือ 95% ในกาแฟแต่พอเราดึงคาเฟอีนออกนะปริมาณคาเฟอีนที่ดึงออกเนี่ยไม่ได้ 100% แต่ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 1-2% เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากาแฟ1แก้วจะมีคาเฟอีนอยู่ประมาณ 100-150 แต่โดยทั่วไปกาแฟที่แบบไม่ได้เข้มมากก็จะมีอยู่ประมาณ100มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกาแฟ Decaf จะมีอยู่แค่2มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลที่แบบมันจะทำให้ใจสั่นมันก็แทบจะไม่มีเลยนะในคนที่กินกาแฟแล้วเนี่ยต้องการเลี่ยงต่อคาเฟอีนหรือแพ้คาเฟอีนอย่างเงี้ยนะก็สามารถที่จะลองดูได้ว่าเวลาเรากินกาแฟเราเลือกเป็นแบบ Decaf นะมันมีคาเฟอีนอยู่แค่2มิลลิกรัมก็ถือว่าน้อยมากอาการพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะมักจะไม่เกิดนะอย่างเต้นใจสั่นมือสั่นนอนไม่หลับเนี่ยมันก็มักจะไม่เกิดด้วยปริมาณที่มันน้อยมากๆเพราะฉะนั้นข้อดีของกาแฟ Decaf ก็คือว่าเขาก็จะมาใช้ในแบบเวลาตอนเย็นใครที่อยากกินกาแฟตอนเย็นเปลี่ยนไปเป็นกาแฟ Decaf แทนเพราะว่ามันก็จะได้ไม่มีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับเห็นไหมประโยชน์อะไร บ้างที่แบบดีต่อร่างกายอันนึงก็คือประโยชน์ต่อเรื่องตับมันมีในกลุ่มเรื่องของ antioxidant Decaf ด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหมือนกับว่ากินเป็นเครื่องดื่มของหวานตบท้ายหลังมื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะอันนี้เป็นข้อดีข้อดีอีกอันนึงก็คือเด็กๆนะที่อยากจะกินกาแฟก็อาจจะให้เขาเริ่มจากเรื่องของ Decaf ก่อนก็ได้นะคะเพราะว่าปริมาณคาเฟอีนที่มีแค่แบบ2มิลลิกรัมมันเทียบเท่ากับอะไรเหมือนกับกินขนมรสช็อกโกแลตนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นข้อดีทีนี้กาแฟสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะอย่างเรื่องของความดันโลหิตสูงก็ยังสามารถกินกาแฟ Decaf ได้นะคะในคนที่มีภาวะเรื่องของความดันโลหิตสูงนะปริมาณคาเฟอีนมันน้อยมากแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ซีเรียสมากๆแล้วหมอสั่งห้ามกินกาแฟเลยนั่นหมายความว่าก็ต้องคุยกับหมอให้รู้เรื่องว่า Decaf ได้ไหมว่าปัญหาสุขภาพของเรามันซีเรียสขนาดไหนเพราะวันนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่า Decaf ก็ยังมีคาเฟอีนอยู่ประมาณ2มิลลิกรัมต่อ1แก้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายรับคาเฟอีนไม่ได้เลย Decaf ก็อดเหมือนกันโอเคไหมประเด็นอีกอันนึงสำหรับคนที่ท้องโดยปกติทั่วไปต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะในคนท้องดื่มกาแฟได้ไม่เกินวันละ200มิลลิกรัมต่อวันเป็นขนาดที่เขาอนุญาตให้ดื่มได้ก็คือถ้าไม่ได้เป็นคนที่กินกาแฟมันก็ดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆนะคะDecaf น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสำหรับคนท้องผู้หญิงตั้งครรภ์นะที่ติดกาแฟโอเคไหมพยายามลดลงเรื่อยๆหรืองดไปเลยจะดีที่สุดเพราะอะไรคาเฟอีนเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านรกเข้าไปหาเด็กได้เด็กที่ได้รับคาเฟอีนเยอะๆก็จะทำให้น้ำหนักตัวคลอดเนี่ยนะต่ำกว่าเกณฑ์ได้นะจ๊ะหรือถ้าซีเรียสสุดๆเนี่ยก็ถึงขั้นแบบแท้งได้นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่กินได้คือดีที่สุดในคนท้องอีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าเรากินยาที่มันทำปฏิกิริยากันกับคาเฟอีนโดยตรงเลยอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นในกลุ่มของยาคลายวิตกกังวลอันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์นิดนึงนะคะหรือถ้าเกิดว่าอยากกินก็ลองไปใช้ในกลุ่มของ Decaf ซึ่งก็จะมีปริมาณคาเฟอีนที่น้อยมากนะคะถ้าแบบมันอดไม่ได้จริงๆอะนะเธอนะแบบนั้นนะจ๊ะอันนี้ก็คือ4กลุ่มนี้นะคะที่กาแฟ Decaf สามารถจะเป็นทางเลือกแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเชียร์ให้กินไม่ใช่นะคนที่ติดกาแฟก็กาแฟ Decaf จะเป็นทางเลือกของเขาโอเคนะวันนี้หมอศรินไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ